ต้อนรับความสุขรับศักราชใหม่ PATTAYA COUNTDOWN 2025 Carnival of Happiness เพิ่มดีกรีความอลังการในการจัดงานเฉลิมฉลองสุดยิ่งใหญ่มากยิ่งขึ้นในทุกๆปีสำหรับการจัดงานเทศกาลแห่งความสุขส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ โดยเมืองพัทยา องค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรี ล่าสุดสำหรับการจัดงาน PATTAYA COUNTDOWN 2025 ในธีม Carnival of Happiness โดยผู้จัดงานพร้อมเนรมิตพื้นที่ชายหาดเมืองพัทยา ให้เป็นดินแดนสุดมหัศจรรย์เพื่อเป็นการส่งเสริมและเผยแพร่การท่องเที่ยวเมืองพัทยา พร้อมยกระดับคุณภาพการท่องเที่ยวในพื้นที่สู่การท่องเที่ยวระดับโลกภายในงานเต็มอิ่มกับกิจกรรมต่างๆ ตลอด 3 วัน 3 คืน ในวันที่ 29-31 ธันวาคม 2567 ตั้งแต่เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณชายหาดพัทยาจังหวัดชลบุรี พร้อมโปรดักชั่น แสงสีเสียงจัดเต็มอย่างยิ่งใหญ่ ชมฟรีตลอดงาน
ครับก็ปีนี้นะครับก็มั่นใจได้นะครับว่าในการทำงานร่วมกันนะครับทั้งอบจทั้งทททแล้วก็ที่สำคัญคือทางโมโน 29 นะครับร่วมกับภาคีพันธมิตรนะครับก็จะจัดยิ่งใหญ่เหมือนทุกๆปีนะครับซึ่งปีนี้ก็ถือว่าเป็นปีที่ 2 แล้วที่เราได้ย้ายจากการจัดงานที่พื้นที่แหลมบาลีฮายเนี่ยมาอยู่ที่ชายหาดพัทยา ซึ่งมีความเหมาะสมนะครับทั้งความสวยงามของชายหาดนะครับทางเท้าที่ได้ทำใหม่นะครับรวมถึงการที่มีร้านอาหารที่สามารถที่จะไปจัดตั้งได้กว่า 70 บูธ 700 บูธนะครับที่จะทำให้ทุกคนเนี่ยนอกจากได้มาชมคอนเสิร์ตนะครับมาดูกิจกรรมต่างๆแล้วเนี่ยนะครับก็ยังได้มาเลือกทานอาหารนะครับได้ทั้งตั้งแต่ช่วงเที่ยงไปเลยครับ ครับก็ จริงๆตามตัวเลขที่เราได้จัดงานใหญ่ๆมาอย่างปีที่แล้วของงานเขาดาวน์เนี่ยก็กว่าแสนคนนะครับหรือแม้กระทั่งงานเทศกาลพลุนานาชาติที่เพิ่งจบไปเนี่ยตัวเลขจากทททเนี่ยก็ประมาณ 400,000 กว่าคนใน 2 วันนะครับดังนั้นเนี่ยเรามีพื้นที่ที่สามารถที่จะรองรับนะครับ พี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญเราก็ให้ความสำคัญอย่างมากก็คือเรื่องของสิ่งแวดล้อมกับเรื่องของความปลอดภัยนะครับ
ก็ปีนี้นะครับองค์การบริหารส่วนจังหวัดชลบุรีก็ร่วมกับเมืองพัทยานะครับแล้วก็โมโน 29 แล้วก็ทางพันธมิตรนะครับเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับซึ่งเรามั่นใจว่าปีนี้งานPATTAYA COUNTDOWN 2025 นะครับก็จะเป็นงานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทยเหมือนกับทุกปีที่ผ่านมานะครับก็ตามที่ทางท่านนายกปรเมศได้พูดถึงนะครับว่าเราสามารถรองรับนักท่องเที่ยวได้หลายแสนคนแน่นอนนะครับแล้วก็ปีนี้ทางจังหวัดชลบุรีเองก็มีการเตรียมพร้อมในเรื่องของการดูแลความปลอดภัยเรื่องการจราจรแล้วก็เรื่องต่างๆนะครับเพื่อให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถมาท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มาเข้าดาวอย่างมีความสุขที่พัทยาจังหวัดชลบุรีครับ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานพัทยานะครับ ก็ ส่งเสริมแล้วก็กิจกรรม ทั้งหลายในเมืองพัทยานะครับ ทั้งภาครัฐและเอกชนที่ร่วมจัดงานเนี่ยทท.ก็ให้ความสำคัญนะครับ แล้วก็ทำประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์ทั้ง โซเชียลเน็ตเวิร์ก ทุกรูปแบบนะครับ เรามีคลิปประชาสัมพันธ์มีทั้งข้อความรูปภาพนะครับ แล้วก็ เราสนับสนุนการจัดกิจกรรมนำนักท่องเที่ยวเข้ามาในพื้นที่ด้วยนะครับ อาจจะอยู่ในรูปแบบของเป็นคาราวานทัวร์เป็นนักท่องเที่ยวทัวร์เข้ามา แล้วก็อย่างที่เรียนนะครับว่าเรามีสำนักงานสาขาอยู่ในต่างประเทศนะครับเราก็ส่งข้อมูลกิจกรรมที่น่าสนใจที่ยิ่งใหญ่ของเมืองพัทยา ให้สำนักงานสาขาในต่างประเทศช่วยเผยแพร่ประชาสัมพันธ์นะครับ ก็จะทำให้ได้นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ รู้จักเมืองพัทยาก็เดินทางมาท่องเที่ยวเมืองพัทยามากขึ้น
ก็สำหรับของรางวัลนะคะ ผู้ที่มาร่วมงานนะคะ PATTAYA COUNTDOWN 2025 ในปีนี้นะคะ ก็มีสุดลุ้นนะคะ รถปิกอัพ Isuzu D-Max รุ่นใหม่ล่าสุดเลยค่ะ เครื่องยนต์ใหม่ 2.2 DDI Max Force ค่ะ มูลค่ารางวัลคือ 777,000 บาทค่ะ
จริงๆแล้วต้องขอบคุณโมโน 29 แล้วก็เทศบาลเมืองพัทยาให้เรามีส่วนร่วมอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็เรามีส่วนร่วมในเรื่องของเรื่องกิจกรรมของบูธเราบอกบูธนะ3วันเรามีน้องส้มจี๊ด นะฮะแล้วก็มีน้องอุ่นใจแล้วก็ของรางวัลสำหรับคนที่มาร่วมกิจกรรมที่บูธแล้วก็เรามีสนับสนุนเรื่องของการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตความเร็วสูงในการถ่ายทอดกิจกรรมเคาน์ดาวน์ครั้งนี้นะฮะสู่ช่องโมโน 29 แล้วก็ออกไปสู่สายตาคนทั่วโลกในกิจกรรมที่ยิ่งใหญ่ครั้งนี้ครับ
ครับก็ในเดือนธันวาคมเนี่ยนะครับเรามีกิจกรรมอย่างต่อเนื่องทุกๆอาทิตย์เลยนะครับแล้วก็มีกิจกรรมที่สำคัญก็คืองาน PATTAYA COUNTDOWN ในปี 2025 นะครับร่วมกับ Mono 29 นะครับก็อยากจะเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกท่านนะครับได้มาท่องเที่ยวนะครับในจังหวัดชลบุรีในพัทยานะครับนอกจากกิจกรรมแล้วเนี่ยเรามีสถานที่ท่องเที่ยวมีร้านอาหารคาเฟ่นะครับแล้วก็ที่ผ่านมาทางมิชลินเนี่ยก็เพิ่งได้ประกาศนะครับว่ามี 5 ร้านนะครับที่เป็นร้านอาหารที่อยู่ในเขตพื้นที่ในพัทยาด้วยนะครับก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยใช้เวลาในช่วงวันหยุดพักผ่อนนะครับในช่วงปลายปีนะครับในการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยมาสนุก กับด้วยกันนะครับกับครอบครัวรวมถึงได้มาท่องเที่ยวในพื้นที่ต่างๆในชลบุรีและพัทยาครับ